สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เลขปู่สารคามมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเข้า 56 ล่างนะคะ งวดนี้ปู่บอกว่าเลขออกวันอาทิตย์ ตัวนี้มาแน่นอน 100% ชัวร์นะคะ งวดนี้นะคะ ปู่ให้ 758 58 อันนี้บนนะคะ ล่างให้ 59 19 15 นะคะ อันนี้นะคะทางช่องน้องเอกก็ให้เลยนะคะ ไม่พูดเยอะนะคะ เน้นให้เลยนะคะ อันนี้เอามาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะคะ เลขนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ท่านผู้ชม ซื้อก็ขอให้มีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วก็มาต่อที่เลขน้องเรนะคะ ก็เข้ามาแล้วหลายงวดนะคะ ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ อันนี้เน้นให้เล่นล่างนะคะ มี 83 93 63 นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขคำนวณบนนะคะ ให้ 19 10 29 20 นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้า 87 นะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ